สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆอันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่อาจจะพูดนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ก็คืออยากจะมาเตือนแฟนๆนิดนึงนะครับ แต่เรื่องนี้ผมยังไม่ได้กล้ายืนยัน และคลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ได้มีการเชิญชวนหรือแนะแนวทางในการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่าน ต้องตัดสินใจในความเสี่ยงนั้นเอง และเงินของท่านอาจจะหายไปได้ทุกเมื่อ จงยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง และจงอย่าเชื่อแอด ข้อมูลที่แอดพูดมาทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดส่วนตัวมิได้อ้างอิงจากหลักการใด ๆ ทั้งสิ้น วันนี้แอดขอมาเตือนแฟนๆที่เข้ามาดูช่องของ LUNC Thailand นะครับขออภัยคือรู้สึกตื่นเต้นนะ พอดีว่าแอดได้ข่าวมาไวๆนะ แต่แอดยังไม่ยืนยันนะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนซื้อถือ Litecoin อยู่ ก็ให้ลองติดตามข่าวสารให้ดี ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าคิดว่าถือเหรียญนี้อยู่เป็นจำนวนเยอะขอให้ติดตามข่าวสารให้ดีและเช็คอีเมลทุกท่านเลยแบบด่วนๆ เพราะผมไม่สามารถเปิดอีเมลให้ดูได้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ LTC หรือ Litecoin นะก็อันเนี้ยผมยังไม่ยืนยันแต่ผมได้รับอีเมลมาจากกระดานเทรดกระดานหนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้เข้าเช็คพอร์ตตัวเอง และเช็คข่าวสาร ตอนนี้วางลูน่าลงก่อน ลองดูพอร์ต Litecoin ตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้ลูน่าเราก็ landing แล้วครับ ก็คือนิ่งแล้ว แต่ราคาอาจจะลงไม่มาก เพราะว่าตอนนี้ผ่านผลโหวตการเผาลูน่าคลาสสิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเผาแบบไหนนะครับ แต่พอดีว่าแอดไปเจออีเมลแอดเลยรีบมาเตือนแฟนๆก่อนนะ ให้ลองไปเช็คว่าอีเมลที่ส่งมาของตามกระดานเทรดของเรามีอะไรเตือนมาไหม แต่ทาง Bitkub ยังไม่มี แอดก็เลยมาทำคลิปเตือนเลยนะครับ ว่าเผื่อแฟนๆจะได้เช็คข่าวสารกันทันท่วงทีเกี่ยวกับ Litecoin นะ ก็ตอนนี้เป็นคลิปพิเศษแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ก็ขอให้แฟนๆที่เข้ามาชมและขอบพระคุณมากที่ช่วยกดติดตามช่อง LUNC หอยทากตัวน้อยๆตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากลางดึกเหมือนเดิม ด้วยรักและห่วงใยจากช่อง LUNC Thailand สวัสดีครับ